สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องรอยยิ้มแห่งความสุขอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูแพนพามาดูต้นไม้มงคลนะคะ ซึ่งมีชื่อว่าต้น พลูฉลุนะคะ พลูฉลุค่ะ ทำไมเขาเรียกว่าฉลุฉลุ <laughs> ตามหลักภาษาไทยน่าจะแปลว่าเป็นรูหรือเปล่าคะ <laughs> เดี๋ยวไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะทุกคน พลูฉลุนะคะ อ่าเป็นต้นไม้ฟอกอากาศนะคะทุกคน เราสามารถเลี้ยงทดแทนต้นมอนสเตอร่าได้นะคะ แต่ว่าดูในอินเทอร์เน็ตเนาะบางคนก็เรียกว่าเอ่อมอน มอนสเตอร่านะคะ พลูฉลุ แต่ว่าราคาถูกถูกกว่ามอนสเตอร่านะคะทุกคน ถ้าเรา ยังไม่ได้เลี้ยงมอนสเตอร่าเราก็สามารถเลี้ยงพลูฉลุแทนได้นะคะ เป็นต้นไม้ น่าจะสายพันธุ์ตระกูลเดียวกันนะคะ กับมอนสเตอร่าเนาะ วันนี้สวยงามมากเลยค่ะทุกคน เราก็ศึกษาวิธีการนะคะ คือเราดูคลิป อยู่ใน YouTube เนาะ พี่เขาบอกว่า ถ้าเราอยากให้ น้องกลายเป็นไม้ด่างนะคะ เราก็ต้องอาศัยการ ชักนำนะคะ ก็คือ อ่าเราก็ใช้ อันนี้เป็นพลูงาช้างนะคะ มาปลูกด้วยกันแล้วก็ อาจจะทำให้น้องกลายเป็นไม้ด่างนะคะ <laughs> วิธีการทำไม้ด่างของเรานะคะทุกคน นี่ ชักนำนะคะ ขอให้เป็นไม้ด่างที่สวยงามนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูแพนด้วยนะคะ วันนี้พามาดูต้นพลูฉลุสวยๆค่ะ ใบสวยมากทุกคน สวัสดีค่ะ